จากที่เราร่วมไปโหวต Popular Contest กัปตันสาวกับเมดสาว ยอดนิยมนะครับ อ่า ออกมาแล้วผลรางวัล คงถูกอกถูกใจทุกคนนะครับ ก็ได้คาทาลีน่า ตัว Contact เพิ่ม up level เพิ่มความสามารถกันนะครับ แล้วก็ mage ก็ได้เป็นไซรันชารัน ที่น้องก็น่ารักในช่วงอีเวนต์เกาะโซดานะครับ ผมทายไซรันชารันได้ แต่เมดสาว เอ่อ กัปตันสาวผมเลือกเอา กัปตันผมแดงเป็นโจรสลัดอีกคนหนึ่งครับ <laughs> แต่ก็ก็ให้คนนี้มา โอเค เยี่ยมเลย ก็มี Superior ยี่สิบ Contact แล้วก็ระดับ A ยี่สิบ มาด้วยนะครับ ของรางวัลที่เราไปทำแบบทดสอบก็ให้มาด้วย เป็นเพชรน้ำเงิน ห้าร้อย กับกล่องเกรด A ส่วนหัว ส่วนเสื้อ ส่วนหมวก ส่วนเสื้อ เออ นี่เป็นส่วน part ของเรือนะครับ เออ ได้เป็นสามส่วนเลย เราไปเปิดกันนะครับ หวังว่าทุกคนก็คงจะได้รับของกันนะครับ โอเค รับของเลย อืม เรียบร้อย Receive on เออขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โอกาสหน้าก็ไว้มามีเรื่องอะไรน่าสนใจผมก็มาให้ชมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้สวัสดีครับ